ที่อบตเสียวครับ
อืม
อบตเสียวอยู่อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษ
ครับ
นะครับร่วมกับโครงการขับเคลื่อนงานด้านเด็กและเยาวชนแบบบูรณาการระดับจังหวัดอุบลราชธานีโดยสำนักบริการวิชาการชุมชนมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีร่วมกับสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดศรีสะเกษและอบตเสียวครับจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้วัยมันเท่าทันแอลกอฮอล์โดยมีแกนนำเยาวชนผู้นำชุมชนปราชญ์ชาวบ้านกว่า30คนร่วมกิจกรรมนี้กำนันตำบลเสียวครับนายประสานขันติวงศ์บอกว่าโครงการชุมชนปลอดเหล้านี่เริ่มตั้งแต่ปี 50 แล้วคุณนพร เสียวเรานี่เห็นความสำคัญ
ฮะ
นะสนใจถึงปัญหาที่ผลกระทบจากการดื่มสุรา แล้วก็เลยเป็นเครือข่ายสุขภาวะอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณขึ้นมาคณะทำงานแต่ละตำบลเนี่ยจะลงพื้นที่ประชาคมในทุกหมู่บ้านเลยเพื่อเปิดโอกาสให้ชาวบ้านมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นแล้วก็กำหนดจัดรูปแบบในการจัดระบบน้ำเมาให้อยู่อย่างเป็นระเบียบภายใต้กติกาของชุมชนครับงานศพงานอุทิศงานบุญกฐินงานวัดปลอดเหล้าหมดงานอื่นๆในที่ชุมชนเห็นสมควรนี่คือสัญญาประชาคมที่ชุมชนกำหนดร่วมกันครับเพื่อจัดงานเหล่านี้ให้เป็นงานบุญและก็งานประเพณีปลอดเหล้าในชุมชนของตนเองเสียวนี่เป็นตำบลแกนนำสำคัญเลยนะครับคุณนพรคุณพานุครับในพื้นที่อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณที่ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวของภาคประชาชน5ตำบลในการสร้างความร่วมมือนะฮะจะได้ขจัดปัญหาผลกระทบที่เกิดจากเหล้าผ่านงานศพงานบวชงานกฐินงานบุญต่างๆปี
ครับ
51 เนี่ยพบว่าผลจากการจัดงานศพปลอดเหล้าและงานบุญปลอดเหล้านะในพื้นที่เสียวแล้วก็4ตำบลนะ
อืม ครับ
คุณพานุเชื่อไหม
เท่าไหร่ฮะ
ลดค่าใช้จ่ายสิ้นเปลืองได้ปีละ16 ล้านบาทอ่านไม่ผิดนะครับ
โอ้โห
16 ล้านบาทครับ
ฮะ
นะฮะช่วยให้การจัดงานบุญต่างๆนอกจากประหยัดเงินนะ16 ล้านแล้วยังสงบ
ครับ อืม
ปลอดภัยลดอุบัติเหตุไม่มีคนตีกัน
นั่น
ลดการเสียชีวิตลดการเสียทรัพย์สินประชากรในพื้นที่เป็นจำนวนมากด้วยนี่กำนันประสานกำนันตำบลเสียวนะฮะ
นี่แค่งดเหล้าอย่างเดียวนะ ยังได้ขนาดนี้ถ้าเผื่อเหมือนกับที่ลำพูนไงเขาเป็นหมู่บ้านถือศีลห้าครบถ้วนนะฮะหมื่นกว่าครัวเรือนนะครับจะดีขนาดไหนครับไม่มีอาชญากรไม่มีการจำหน่ายยาเสพติดไม่มีตีรันฟันแทงไม่มีขี้ขโมยขโจรนะครับนี่ถือศีลห้าทั้งครอบทั้งหมู่บ้านเลย
ถ้างดอะไรอีกฮะ ศีลห้าเลย จะดีขนาดไหน กำนันเสียวกำนันประสานนะผมขอยกมือไหว้ท่านนะ
ฮะ ฮะ สุดยอดเลย
เยี่ยม สุดยอดฮะ
ครับ
อยากให้ที่อื่นๆนี้ทำอย่างนี้บ้างนะฮะ
อืม
เป็นอย่างนี้กันทุกๆตำบลครับ
ครับ
นะฮะปลอดเหล้ากันทุกๆตำบล
ฮะ
ถ้าอยากจะดื่มก็จัดสรรที่ดื่มไม่ใช่ไม่ให้ดื่มนะจัดสรร
อืม
อืม
ที่ดื่มให้เหมาะสม
ไม่ดื่มไม่ดื่มละดีดีที่สุดนะฮะ
อืม
ครับ
ครับผม
ผมว่าให้กำนันประสานใช่ไหม
กำนันประสานเสียว
มารณรงค์อยู่ตำบลเนี่ย
ตำบลไหนฮะ
ตำบลไหนฮะ
จาระแมเนี่ย
เจระแมเหรอ
ไม่เขาอยู่เสียวไงจะไม่เขาจาระแมได้ไง
เอาก็เนี่ย ก็คือ
ให้จาระแมนี่ต้องไปดูงานกับเขา
ให้มารณรงค์ที่นี่หน่อยเออ